สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลงของครูเพลง นะครับ ตื่นเช้ามา ก็ต้องมานั่ง ดื่มกาแฟแล้วก็ทักทายกันไปก่อน เพื่อ เป็นการนำเข้าสู่บทเรียนนะครับผม วันนี้ก็มี เพื่อนๆครับก็หลายคนก็ถามเข้ามาอยู่ ว่า <coughs> อยากจะเห็นโครงสร้างเพลง ครับ นอกจากเพลงในโครงสร้างสี่วรรคสี่ท่อนแล้ว อยากเห็นโครงสร้างแบบสามท่อนที่ครูเพลงพูดไป นะครับ วันนี้ก็เตรียมไว้แล้วครับ วันนี้ก็หลังจากที่ทักทายกันไปสัก สามนาทีนี้เสร็จจากช็อตนี้ก็ ช็อตนี้ก็จะ เป็นบทเรียนครับผมก็เป็นบทเรียนและก็จะ ร้องเพลงเป็นตัวอย่างไปนะครับ ตามนั้นเคยร้องเอาไว้แล้วล่ะ ครับร้องเอาไว้เป็นตัวอย่างแล้วล่ะครับ ก็จะได้มาทำ ตัดต่อกันไปนะครับ กับคำอธิบายไป ไม่รู้ว่ามันจะ ด้านเทคนิคก็ไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็เลยแบบพูดกันแบบเนื้อๆอย่างนี้แหละครับ พูดกันแบบเนื้อๆเอาใจจริงวัดกันไปเลยครับ ความรู้เก่าๆของคนยุคเก่า ครับการถ่ายทอดก็แบบเดิมๆอย่างนี้แหละครับ เพราะเราไม่ได้เก่งเทคนิคอะไร นะครับผม เออมันก็ถือว่าเป็นวิทยาทานกันไป ครับ ขออนุญาตนะครับผมเพราะว่าต้อง สิบสามนาทีนี้ก็ต้องอย่างไรก็ดื่มกาแฟไปด้วยคุยกันไปด้วย แล้วก็เป็นการเกิดงาน นำเข้าสู่บทเรียนนั่นแหละนะครับผม เพลงไอ้ ครูเพลงก็จะมีหลายช่องอยู่นะครับ เพราะบางทีแล้วก็มีธุระ ปะปังหลายอย่างเนาะมนุษย์มนาครับต้องอยู่ต้องใช้ต้องกินกัน ครับก็อาจจะไม่มีเวลามาทุ่ม เทให้แบบในเรื่องเรื่องเดียวนะครับ ทั้งวันอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับผมเพราะทุกอย่างมันรัดตัวทุกคนก็ย่อมรู้นะครับ ทุกคนก็ย่อมรู้กัน เราก็พยายามที่สุดละครับได้เท่าไหร่เราก็เอาไป นะครับ กับเวลามนุษย์ นะเพราะเวลามัน มันมีขีดจำกัดในการพักผ่อนด้วยนะครับไม่ว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงมันต้องหลับนะครับ ต้องมีเวลาพักผ่อนให้มันเหมือนกันกับร่างกาย นะครับผม แต่ครูเพลงตื่นแต่เช้าอยู่ขนาดตื่นแต่เช้าเนี่ยนะ นอนน้อยอยู่มันก็ยังเวลาเหมือนกับน้อยนิดจริงๆนะครับผม เพราะฉะนั้น วันนี้ก็ขอ เริ่มแรกนะฮะ แหกหมานใช่ไหมครับผม ครับก็จะมาเกริ่นบอกว่า วันนี้จะนำโครงสร้างเพลงลูกทุ่งแบบสามท่อนมา เป็นบทเรียนนะครับผมในคลิปต่อไปครับเชิญ รอ